ค่ะ เพิ่นมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทาน ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 69 หมู่ที่ 2 ค่ะ ตำบลพิมาย อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อน โดยมีนายอนุพงษ์ สุขสมนิตค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ให้แก่นางลำพันธ์ ศรีเลิศ อายุ 50 ปี ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าว ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้รับความเสียหายทั้งหลัง บ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และก็บ่มีผู้เสียชีวิตนะคะ การได้รับสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ซึ่งหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดศรีสะเกษค่ะ บ่ว่าสิเป็นสำนักงานเหล่ากาชาด ชมรมแม่บ้านมหาดไทย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 29 สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตร ที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่ ส่วนราชการทางระดับอำเภอ ตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็ต่างได้ร่วมมอบเงินและก็สิ่งของอำนวยความสะดวกของจำเป็นนะคะ ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ